แฟนๆวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา ชาวขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง เตรียมม่วนซื่นโฮแซวไปกับทีมนักจัดรายการและพิธีกรจากวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา พบกิจกรรม สสพบประชาชน บูธกฎหมายจากหน่วยงานต่างๆ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ที่ Convenient Hall The Lake Hotel ขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รัฐสภา ที พี ที วี ช่อง สิบ วิทยุรัฐสภา เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ พร้อม สิบสี่ เครือข่ายในส่วนภูมิภาค เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ออนไลน์ทางแฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา แอปพลิเคชัน ที พี Channel เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมง อย่าลืม มาม่วนไปนำกันเด้อพี่น้อง